เราจะไปเยี่ยมชม ซูเปอร์มาร์เก็ตในป่า หน่อไม้นะคะ
เห็ดจ้า
เป็นเห็ดหยังนี่ค่ะ
อันนี้เป็นรวมแกงค่ะ รวมเห็ดรวมแกงสามถุงร้อยค่ะ
อ๋อเป็นรวมแกง เท่าไหร่นะคะ
สาม
เห็ดไข่เหรอคะ
ไทยร้อยเดียว
เห็ดไข่ เห็ดละโงก อ๋อ นี่ผสมบ่
ละโงกค่ะ
เห็ดไข่เล็กนี่ก็ร้อยบ่ค่ะ
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยเดียว
อันนี้ละโงก
ละโงกร้อยห้าสิบ
โอ้
เห็ดไข่
มันสิบ่สามถุงพู้นบ่จั่งสิพอแกง เดี๋ยวหนูชม เดี๋ยวหนูมาใหม่ ชมชมชม นี่นะคะที่เห็นนะคะก็มีเห็ดไข่นะคะ เห็ดระโงกนะคะ แล้วก็เห็ดรวม เดี๋ยวขอชมไปก่อนนะคะ โอ้ นี่เห็ดไข่
ห้าสิบบาทจ้าน่ะ
อันนี้เป็นเห็ดหยังคะ
เห็ดเพิงค่ะ
เห็ดผึ้งขมบ่ค่ะ
อันนี้ บออันนี้บอขมค่ะเห็ดเพิงรวม อันนี้เห็ดรวมห้าสิบบาท อันนี้ค่ะห้าสิบบาทเห็ดเพิง
อ๋อ อันละโงกล่ะ
มันมีเห็ดกอแล้วก็เห็ดมีเห็ดรวมกะแลแล้วก็เห็ดปวกค่ะ กระตาหนึ่งกระตาละร้อยจ้ะน่ะ
อ๋อมีเห็ดปวก นี่
อ่าเห็ดรวมตาละร้อย อันนี้ก็ถุงละร้อยค่ะ อันนี้เห็ดเพิงเข่าค่ะร้อยเดียว
เห็ดไข่ก็สนน่าสนอยู่เดะ อันนี้เห็ดไข่ ไข่
จ้าเห็ดละโงกเห็ดปวก
ละโงก อันนี้เห็ดปวก
ละโงกร้อยห้าสิบ
อุ๊ย หน่อไม้ก็มี หน่อไม้ใหม่อยู่บ่
เห็ดละโงกค่ะ
ละโงกไข่นี่จั่งใดคะ
โลละสามร้อยจ้า
ถุงหนึ่งนี่โลหนึ่งบ่
แม่นค่ะ ทำไมค่ะ
โอ้
เฮ็ดปวกเฮ็ดเฮ็ดไข่ถุงละร้อย
มันเป็นละโงกเบิดบ่
แม่นค่ะแล้วหัวหมดทุกดอก
อ้าวมันเป็นไข่ เราคือรู้ว่ามันเป็นละโงก
เพราะมันก็เบิ่งออกค่ะเพราะเก็บประจำขายประจำนะคะแม่นอันใดมัน
บ่ บ่มีงากมาหาตั่ว
จ้า
<chuckles>
งากบ่มีค่ะงากมันต้องสั่งพิเศษ อันนี้มันสิเป็นสีแดงหลายมันก็เลยเบิ่งหน่อยตอนน้ำหนักมันก็ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้หน่วยใหญ่ เดี๋ยวชมก่อนนะคะชมก่อน
จ้า
เราชมก่อนนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะอยากได้อะไร แต่จริงๆก็อยากกินเห็ดละโงกอยู่นะคะ เห็ดไข่ สนบ่ อ๋อ เอาแบบไข่หรือเอาแบบบ่ไข่ให้ปุ๋ย
<chuckles>
เจ้าของมันกิน เขาเป็นเจ้าของมากินแบบแบบนี้บ่
เออเอาแบบนั้นก็ได้
แบบนั้นก็ได้เนาะ อันนี้ละโงกเหลือง
เออ
ลูกขาวค่ะ
เอาละโงกขาว
อ้าวแล้วมันคือมีสีเหลือง
ละโงกส้ม
แล้วลูกเหลืองสีสวย
ขาวนี่แล้วน่ากลัว
เออนั่นแหละ
มันบ่เป็นหยังค่ะมันบอกมันอันนี้มันก็สิออกแบบนี้ค่ะ ภูขาวน่ะมันน่ากลัวไหม มันจะออกสิ
พลังงานมันจะเป็นยังไง
พลังงานบ่พลังงานมันก็สิเป็นอีกจังนึง คนพวกนี้ขึ้นมันเห็นดอกค่ะ จ้ะ จ้ารับประกัน อันครบคุณพ่อค้าเพิ่นว่าเอาเลยแต่ละหว่อง
เหรอ
แม่น ว่าเพิ่นนกยูงนี่นี่นี่อันนี้นี่คน
ไม่ขม อันนี้ขม
ผมแห้งโอ้
อันนี้ก็ขม
จ้า
เขียวนี่หอมเนาะ
แน่ที่บ้าน
แม่น
ตรง ไปสู้น้ำไม่ให้กินแน่นี่
สี่ร้อยหกสิบมาแล้วกันปะ
สี่ร้อยหกสิบคุณรถคุณใจดีนะคะ
จ้า ลดยี่สิบบาทค่ะ เอ้า
โอเค มาสแกนมา
จ้า แม่น
เราก็ได้สองอย่างนะคะ ได้ หน่อไม้ แล้วก็ได้ เห็ดนะคะ โอ้ยมาเยี่ยมบ้านนะคะ แต่ว่าได้หน่อไม้กลับบ้านนะคะ นี่ได้ละ หน่อไม้ ได้หน่อไม้ เห็ดผึ้ง ไป กลับได้พอแล้ว